สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 16-30 กันยายน ของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอย่างยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมีนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการเรียกว่าสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีมีนท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไปเนาะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ย มันหลุดออกจากกันแล้วเนาะ รบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดชาวราศีมีนท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ยยังไม่ได้หลุด ก็ให้ยึดถือคำทำนายอันนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชาวราศีมีนว่า ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึก เหนื่อยกับใครบางคนมากๆเลยเนาะที่เขาทำมาความเขาเรียกอะไรล่ะสิ่งที่คุณตั้งใจความหวังดีทุกอย่างที่คุณมอบให้ไปเนี่ย มันได้รับตอบแทนมาโดยความแบบ ถึงพริกถึงขิงจริงๆนะด้วยความเจ็บปวดคุณเลยค่อนข้างรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็รู้สึกปล่อยวางกับเขาคนนั้น รู้สึกเดินออกมาจากเขาคนนั้น แล้วคุณรู้สึกว่า โชคดีแล้วที่ฉันออกมาไม่งั้นฉันคงจมอยู่กับปัญหาเหมือนเดิมแน่ๆเลยนะ แล้วปัจจุบันล่ะเนาะปัจจุบัน ตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึง15 กันยาเป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันเหมือนคุณก็ค่อนข้างปิดใจกับเขาคนนั้นไปอะนะคุณรู้แหละว่าเขาเองรู้สึกเสียดายอยากกลับมาคุณรู้ดีแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอะนะเพราะคุณมองไม่ได้มองเห็นความจริงใจไม่ได้มองเห็นแต่ความกระล่อนความไม่จริงใจจากตัวเขาฉะนั้นคุณเลยค่อนข้างปิดใจกับเขาไปเขาเองก็รู้สึกค่อนข้างผิดหวังไปแต่ว่าเขาเองก็รู้ตัวดีนะว่าที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณเขาก็ไม่กล้าที่จะมาเรียกร้องอะไรต่อคุณ ฉะนั้นตอนนี้เขาได้แต่ทำตัวอยู่ห่างๆมองคุณอยู่ห่างๆแค่นั้นแหละแล้วก็พยายามเรียกร้องความสนใจบ้างในบางครั้งนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะจ๊ะ เหมือนคุณเองก็ไม่ค่อยอยากได้รับเขาไม่อยากรับเขากลับมาแล้วเนาะเพราะแต่ก่อนคุณรู้สึกว่า ก็แต่ก่อนฉันให้ไปตั้งเยอะแล้วนี่ฉันให้ความจริงใจให้ทุกอย่างไปแล้วนี่และสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรและตอนนี้จะเห็นค่าฉันหรอฉันก็ไม่เอานะฉันเองก็มีทางเลือกอื่นฉันเองก็มีตัวเลือกอื่นเหมือนกันเนาะถึงฉันไม่มีใครฉันก็มีความสุขดีเนาะแล้วคุณก็รู้สึกว่า อยากถามเขาเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยที่ให้ไปเนี่ย แล้วตอนให้ไปก็ไม่เคยเห็นค่าแล้วตอนนี้จะไม่เห็นค่าอะไรนะคุณเองมีความสงสัยในใจอย่างนั้นเหมือนกันแต่ตอนนี้ถ้าก็จะกลับมาฉันก็ไม่เอาแล้วเพราะเมื่อก่อนฉันทุ่มเทให้คุณไปเยอะขนาดนั้น และเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ค่อนข้างเสียดายแหละก็รู้สึกว่าเสียดายที่คุณจะไปเริ่มสนใจหรือมองคนอื่นเนาะแล้วก็รู้สึกเสียดายกับความสุขหรือสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้นะแต่เขาเองก็ยังรู้สึกอยากได้รับสิ่งเหล่านั้นอีกอะอยากให้คุณมาดูแล take care เอาใจใส่เขาเหมือนเมื่อก่อนค่อนข้างเสียดายจริงๆเพราะเขามองว่าถ้าเกิดเขาอยู่กับคุณไปเขาคงจะมีความสุขมากกว่านี้ไม่ต้องเจอปัญหาเหมือนแบบเนี้ยเพราะตอนนี้เขาเหมือนหัวเดียวกับทีมรีบเขาคิดอย่างนั้นนะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูนะว่าในอนาคตระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 กันยายน โดยปกติเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้แต่จะมีชาวราศีมีนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ เอาล่ะมาดูช่วงบนก่อนละกัน 16 ถึง 23 กันยายนว่าชาวราศีมีนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เหมือนคุณก็มีความสุขดีนะเรื่องการงานการเงินทำนู่นทำนี่กระจุกกระจิงคุณไปเนาะแต่เรื่องความรักคุณก็ไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายเขาเท่าไหร่นะรู้ดีแล้วว่าเขาอยากกลับมาแล้วคุณเองก็ตั้งเป้ามาไม่เอาไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะจ๊ะฉันไม่อยากเปิดรับคุณกลับเข้ามาในความสัมพันธ์พอเมื่อก่อนเนี่ยมันก็เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยเนาะตอนนี้ฉัน เดินออกมาแล้วฉันมีความสุขดีฉะนั้นอย่ากลับมาเลยนะจ๊ะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้นะเดี๋ยวทางนั้นน่ะทางคนเก่าของคุณน่ะทางคนคนนั้นน่ะจะพยายามติดต่อมาทางใดทางหนึ่งพยายามมาพบเจอหรือติดต่อมาพูดคุยเกิดขึ้นนะจ๊ะกับชาวราศีมีนนะ อาจจะแกล้งมาถามไถ่แกล้งคุยนู่นคุยนี่เกิดขึ้นทักทายเกิดขึ้น แล้วก็ระหว่างวันที่ 24-30 กันยายนล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ 24-30 กันยายนเหมือนคุณเองก็ไม่ค่อยสนใจล่ะคุณสนใจแต่เรื่องตัวเองมากกว่าพยายาม เหมือนคุณมีเป้าหมายแล้วก็พยายามทำตามเป้าหมายในชีวิตของคุณมากกว่าส่วนเขาเองก็พยายามลองดูรอดู เรียกอะไรล่ะ ปฏิกิริยาของคุณเนาะว่าคุณจะมีปฏิกิริยาไงกับเขาเนาะแล้วเขาคุณแต่เขาก็มองว่าคุณยังมีความโกรธมีความเคืองเขาอยู่ซึ่งเขาเองก็รู้สึกว่า ในเมื่อคุณไม่มีปฏิกิริยาอะไรเขาเลยแล้วดูเหมือนว่าคุณยังมีความโกรธมีความเคืองเขาอยู่เขาเองก็รู้สึกว่าอยากยอมแพ้ดีหรือเปล่าแต่ก่อนที่เขาจะยอมแพ้เนี่ยเขาก็ยังอยากพูดคุยกับคุณให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปนะเขาคิดอย่างนั้นแล้วเขาจะตัดสินใจมีการมาพูดคุยกับคุณหรือพยายามติดต่อมาทางใดทางหนึ่งคุณด้วยซ้ำเนาะหรือพยายามโพสต์เพลงถึงกดไลค์กดแชร์อะไรประมาณนี้พยายามสื่อเหมือนถึงคุณอ่ะเพื่อดูปฏิกิริยาคุณเพราะเขาต้องการคุยกับคุณกับว่าให้เคลียร์ครั้งสุดท้ายประมาณนี้นะ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมีนมีแค่นี้เนาะชาวราศีมีนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า